ข้อที่ 11 ครับจะเป็นโจทย์เกี่ยวเรื่องของการสะท้อนของเสียงนั่นเองนะครับข้อนี้ครับเขาบอกว่าณจุดหนึ่งในท้องทะเลนะครับสามารถจับเวลาครับที่เสียงสะท้อนได้6วินาที ถ้าเสียงเดินทางผ่านน้ำทะเลนะครับด้วยความเร็ว 1,600 เมตรต่อวินาทีนะครับเขาถามอะไรเขาถามว่าท้องทะเลณจุดนี้ครับจะมีความลึกเท่าไหร่ นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่โฟล์คเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนละกันนะ เวลาที่เขาจะศึกษาครับว่าเฮ้ยท้องทะเลเนี่ยนะมันมีความลึกเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราก็สามารถทำได้หลายวิธีเนาะน้องอาจจะลงไปเลยครับดำน้ำลงไปแล้วก็เอาตลับเมตรวัดเลยครับ <laughs> จากผิวน้ำลงมาลึกเท่าไหร่มันก็ทำได้ถูกไหมครับหรืออีกหนึ่งวิธีครับคือการที่เราเนี่ยปล่อยตัวคลื่นเสียงเนี่ยครับลงไป พอคลื่นเสียงมันไปเจอกับตัวพื้นทะเลเนาะท้องมหาสมุทรเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดสะท้อนกลับขึ้นมาแล้วเราก็สามารถคำนวณหาความลึกได้นะครับข้อนี้ครับคือการใช้คลื่นเสียงครับสะท้อนและนำมาคำนวณเพื่อหาความลึกของตัว ท้องทะเลนั่นเองโอเคไหม ดังนั้นนะครับข้อนี้ เรามีท้องทะเลอยู่ปั๊บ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 ท้องทะเลนะครับมีทะเลเป็นน้ำแล้วก็มีตัวเรือเนาะเราก็ไปแล่นเรือนะครับเพื่อทำการปล่อยคลื่นถูกปะมีเรืออาจเป็นเรือใบซะหน่อยนะครับ อาจเป็นเรือนะทีนี้ครับ เจ้าเรือตัวนี้ทำการปล่อยคลื่นครับวึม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 ปล่อยคลื่นเสียงลงมานะครับโอเคนะโดยที่เวลาที่คลื่นเสียงมันปล่อยลงมาเนี่ยครับและ สามารถจับเวลาที่เสียงสะท้อนได้6วินาทีอันนี้ครับดอกจันไว้เลยนะ ระวังผิดนะครับระวังผิด คำว่าจับเวลาเสียงสะท้อนได้6วินาทีเนี่ยมันหมายถึงอย่างนี้ครับ น้องทำการ มือหนึ่ง มีเครื่องกดเวลาเนาะเครื่องจับเวลาอีกมือหนึ่งพร้อมที่จะกดปล่อยคลื่นเสียงครับทีนี้พอน้องกดปล่อยคลื่นเสียงปั๊บ จับเวลาต่อเลยครับกดปล่อยคลื่นเสียงปุ๊บจับเวลาปั๊บ คลื่นเสียงวิ่งลงมาครับฟิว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 วิ่งลงมานะจับเวลาไปนะจับเวลาไปคลื่นเสียงปล่อยลงมาวิ่งลงมาปั๊บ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 นะครับและพอมาเจอกับท้องทะเลมันก็จะเกิดการสะท้อนกลับขึ้นไป ถูกไหม ฟึบนะครับจนเสียงเนี่ยครับที่สะท้อนเนี่ยมันกลับขึ้นมาถึงเรือและน้องจึงทำการกดหยุดเวลาปั๊บได้เป็น6วินาทีครับ อันนี้คือโจทย์ข้อนี้ต้องระวังดีๆนะ6วินาทีคืออย่างนี้ครับเสียงในทางลงสะท้อนและขึ้นมาครับอันนี้ใช้เวลาทั้งหมด 6 วินาที โอเคไหมโอเคไหมนะครับ แสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าขาลงและขาขึ้นครับใช้เวลารวม6วินาทีเราสามารถแบ่งเป็นครึ่งๆได้นะครับเพราะว่าไม่เหมือนกันเนาะขาลงขาขึ้นเหมือนกันนะครับแค่ส่วนทิศกันเฉยๆ6วินาทีคือขาลงและขาขึ้นแสดงว่าถ้าแค่ขาลงหรือขาขึ้นเพียงอย่างเดียวก็จะใช้เวลาแค่ ครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ6วิคือถ้าขาขึ้นขาลงแต่อันนี้พี่เอาแค่ขาเดียวครับขาลงก็ได้หรือขาขึ้นเอาแค่ขาเดียว แสดงว่าใน1ขาครับใช้เวลา3วินาที โอเคไหม สมมติคิดขาลงก็ได้ครับขาลงใช้เวลา3วินาที นะครับ3วินาทีก็คือครึ่งหนึ่งของ6วินาที โอเคปะ ขาลง3ขาขึ้น3รวมได้เป็นเสียงที่สะท้อนขึ้นมาก็ใช้เวลา6วินาทีครับตั้งแต่ปล่อยไปโอเคปะทีนี้เขาก็ไม่ได้อยากรู้ครับว่าอ๋อเสียงเดินทางกี่วิเขาอยากรู้ว่าลึกเท่าไหร่ เราก็ต้องใช้ตัวความเร็วเสียงครับเอามาใช้คำนวณ นะครับเสียงสามารถเดินทางผ่านน้ำทะเลด้วยความเร็ว 1,600 เมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้มันแปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าถ้าน้องปล่อยให้เสียงเดินทาง1วินาทีมันจะเดินทางได้ 1,600 เมตร โอเคปะ เวลา1วินาที เสียงเดินทางได้ 1,600 เมตร โอเคไหมครับเวลา1วินาทีเสียงจะเดินทางได้ 1,600 เมตรแต่ตอนนี้เราอยากรู้ครับว่าเฮ้ยแล้วถ้าเสียงมันใช้เวลาเดินทางลงไป3วิล่ะมันจะได้ระยะทางเป็นความลึกตัวเนี้ยเท่าไหร่อันนี้คือคำถามโอเคปะ ก็ตั้งเป็นตัวอย่างเลยครับ เวลา1วินาทีเดินทางได้ 1,600 เมตรแล้วถ้าเป็น เวลา3วินาทีล่ะ จะสามารถเดินทางได้ก็เป็น 1,600 คูณ 3 นั่นเองนะครับ ได้เป็น 4,800 เมตรครับจะเป็นคำตอบของข้อนี้โอเคปะ อันนี้ระวังดีๆนะครับหลายๆคนจะไปตอบข้อ4นะคืออ๋อนี่ง่ายจังนะครับพี่โฟก6คูณ 1,600อ๋อได้ 9,600 เลยนะครับอันนี้ระวังผิดนะ6วิมันคือทั้งขาลงและขาขึ้นแต่ความลึกเราคิดแค่ แค่นี้ครับใช้เวลาแค่ครึ่งเดียว3วินาทีเพื่อนำมาคิดว่าอ๋อนี่เสียงเดินทางได้3วิได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับเพื่อจะมาดูว่าความลึกเป็นเท่าไหร่ได้คำตอบเป็น 4,800 เมตรนั่นเองนะครับออกบ่อยนะเราไปดูนะครับ